ปี สองพันสามสิบสาม ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของกองทัพอากาศไทย เมื่อประเทศไทยได้เปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ที่ถูกพัฒนาให้มีสมรรถนะสูงสุด ในเอเชียภายใต้แนวคิดการสร้าง นักรบแห่งอนาคต ที่ผสมผสานพลังความเร็ว และเทคโนโลยีล้ำสมัย เพื่อยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ เครื่องบินรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ไทยได้ก้าวขึ้นสู่แนวหน้าในภูมิภาค จุดกำเนิดแห่งความฝัน ความคิดในการพัฒนาเครื่องบินรบไทยรุ่นใหม่นี้เริ่มต้นขึ้นจากวิสัยทัศน์ของรัฐบาลและกองทัพที่เล็งเห็นว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคของสงครามทางอากาศที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เครื่องบินขับไล่ที่เคยใช้ในอดีตเริ่มไม่ตอบโจทย์ภัยคุกคามสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงยานไร้คนขับหรือเทคโนโลยีอวกาศ การพัฒนาจึงเริ่มต้นขึ้นโดย ความร่วมมือระหว่างนักวิศวกรไทยกับพันธมิตรต่างชาติ โดยมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะต้องเป็นเครื่องบินรบที่แรงที่สุด และทันสมัยที่สุดในเอเชีย การออกแบบและรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ของเครื่องบินรบใหม่ไทย ปี สองพันสามสิบสาม ถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงผสมผสานความล้ำอนาคตเข้ากับเทคโนโลยีล่องหน สเต็ป ตัวเครื่องมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพวัสดุที่ใช้สร้างเป็นคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่ทนทานสูง เพื่อให้เครื่องสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง โดยยังคงมีเสถียรภาพปีกถูกออกแบบ ในลักษณะผสมระหว่างเดลต้าและแคนาเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการรบทุกระดับความสูง สมรรถนะความเร็วและการบิน จุดเด่นที่สุดที่ทำให้เครื่องบินรบไทยรุ่นนี้ถูกยกให้เป็นแรงที่สุดในเอเชีย คือความเร็วที่สามารถทำได้สูงสุดถึง มอก สี่จุดห้า เร็วกว่าทุกเครื่องบินรบที่ประจำการในภูมิภาคเครื่องยนต์เจเนเรชันใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีไฮบริดเทอร์โบร็อกเก็ตช่วยให้สามารถทะยานขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศใกล้อวกาศได้อย่างง่ายดายทำให้มันไม่เพียงเป็นนักรบทางอากาศ แต่ยังเป็นยานสกัดกั้น ที่สามารถคุมอำนาจเชิงยุทธศาสตร์เหนือท้องฟ้าเอเชียทั้งหมด เทคโนโลยีและระบบควบคุม ก้าวสำคัญอีกประการหนึ่งคือระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่ถูกประสานเข้ากับห้องนักบินเครื่องบิน สามารถประมวลผลข้อมูลมหาศาลจากเรดาร์เซ็นเซอร์ และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีช่วยให้นักบินตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ นอกจากนี้ยังสามารถทำงานในโหมดไร้นักบิน Unmanned Mode เพื่อปฏิบัติการเสี่ยงสูงได้โดยไม่ต้องเสี่ยงต่อชีวิตมนุษย์ ระบบการเชื่อมต่อเครือข่ายขั้นสูง ยังทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถประสานงานกับกองกำลังทางบกทางทะเลและอวกาศได้อย่างไร้รอยต่อ อาวุธและขีดความสามารถการรบ อาวุธที่ติดตั้งกับเครื่องบินรบไทยปี สองพันสามสิบสาม ครอบคลุมทุกมิติของการต่อสู้เริ่มตั้งแต่ขีปนาวุธพิสัยไกลความเร็วเหนือเสียงที่สามารถโจมตีเป้าหมายไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ไปจนถึงระบบอาวุธเลเซอร์ที่สามารถยิงสกัดขีปนาวุธศัตรูในเสี้ยววินาที นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียม ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียที่มีความสามารถควบคุมสมรภูมิทั้งบนฟ้าและในอวกาศ บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ บทบาทหลักของเครื่องบินรุ่นนี้คือการเป็นหัวใจในการป้องกันน่านฟ้าไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วและอาวุธล้ำสมัยทำให้มันสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ศัตรูขีปนาวุธร่อนหรือแม้กระทั่งการโจมตีจากอวกาศในเชิงยุทธศาสตร์ มันทำให้ไทยสามารถยืนหยัดเป็นศูนย์กลางด้านความมั่นคงทางอากาศ ในภูมิภาคสร้างสมดุลอำนาจและเพิ่มบทบาทของไทยบนเวทีโลก ความท้าทายและการพัฒนา แม้ว่าเครื่องบินรบไทยปี สองพันสามสิบสาม จะเต็มไปด้วยคุณสมบัติอันทรงพลังแต่เส้นทางการพัฒนาก็ไม่ง่ายความท้าทายด้านงบประมาณเทคโนโลยี และการฝึกฝนนักบินล้วนเป็นอุปสรรคที่ต้องก้าวผ่านอย่างไรก็ตาม ด้วยการสนับสนุนจากภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศการร่วมมือกับพันธมิตร และความตั้งใจจริงของวิศวกรไทยทำให้โครงการนี้สำเร็จและเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่ ความคาดหวังในอนาคต เครื่องบินรบไทยรุ่นนี้ไม่เพียงแค่สร้างความมั่นใจในความมั่นคงของประเทศ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ในการพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านการบินก้าวต่อไป ในอนาคตคือการต่อยอดเทคโนโลยีสู่ยานไร้คนขับรุ่นใหม่ ระบบอาวุธพลังงานขั้นสูง และการควบคุมพื้นที่ใกล้อวกาศ ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้ไทยยังคงครองตำแหน่งผู้นำด้านกำลังทางอากาศในเอเชียต่อไป บทสรุป เครื่องบินรบใหม่ไทยปี สองพันสามสิบสาม คือผลงานที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างวิสัยทัศน์ความพยายามและความเชื่อมั่นในศักยภาพของชาติ มันคือเครื่องบินที่แรงที่สุด ในเอเชียด้วยความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิก เทคโนโลยี เอ ไอ อาวุธล้ำสมัย และขีดความสามารถในการควบคุมทั้งน่านฟ้า และอวกาศไม่เพียงเป็นโล่ป้องกันประเทศแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจที่ประกาศให้โลกรู้ว่าไทย พร้อมแล้วที่จะยืนหยัดในยุคแห่งสงครามอนาคต